สวัสดีค่ะ แม่ต่ายเฮ็ดขนมปังแซนด์วิชเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮ็ดขนมปังแซนด์วิชไว้ อันนี้แม่ต่ายจะไปกินอยู่ที่โรงเรียนเนาะจ้ะ มื้อนี้จะได้ไปเรียนอยู่นอกสถานที่อีกจ้ะ ก็จะเข้าป่ากับครูหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ กับแบบเพื่อนๆ แล้วก็นี่ เราจะเรียนหมดมื้อจ้ะ มื้อนี้ไปตอนเช้า แล้วก็ตอนบ่ายเนาะจ้ะเนาะ แต่จะเข้าป่าเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้ ก็จะไปสองแพ็ค อันหนึ่งไว้กินเนี่ยตอนพักเที่ยง แต่ว่าพักเที่ยงก็พักตอนประมาณ 10 โมง แล้วอีกอันหนึ่งอาจจะได้พักบ่าย 2 หยังซี้ก็ว่ากันเนาะจ้ะ ก็จะเอาไปส่ำนี้ เพราะว่าถ้าจะเอาเป็นอาหารไปแม่นบ่ล่ะจ้ะ เป็นอาหารไป มันก็หนาวแม่นบ่ล่ะจ้ะ กินจั่งซี้เป็นแซนด์วิชก็ยังดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ มันก็เรียกว่าไงล่ะ แซนด์วิชเรากินแบบเย็นๆก็ได้ไง บ่ต้องไปอุ่น ส่วนกาแฟแม่ต่ายก็ต้มไว้ อันนี้เป็นกาแฟดำ เอาไปน่ะ เต็มเลยนี่จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่ต่ายก็จะไปปลุกลูกๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ไปเรียนคือเก่า ไปรับลูกคือเก่า แต่ช่วงนี้ก็จะหลังจากเลิกเรียนก็จะมาเฮ็ดกับคงกับข้าว แล้วก็อาบนงอาบน้ำให้ลูก แล้วก็จะพากันนอน แล้วก็ทำแค่การบ้านอิหยังจั่งซี้จ้ะ เพราะช่วงนี้ก็ขอแบบพักผ่อนหลายๆ แต่อาจจะมาทำคลิปอิหยังซี้ อันนั้นก็จั่งว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ว่าจั่งใด แต่ก็แม่ต่ายก็แบบก็อยากพักผ่อนไปนำอะเนาะจ้ะ เพราะว่าซึ่งแม่ต่ายก็ไปเรียน แม่ต่ายก็ยังกินยาอยู่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะไปส่งลูกจ้ะ เพราะลูกๆก็คือดวงใจของแม่ต่าย พี่น้องก็ฮู้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะบ่ทัน จะได้ไปปลุกลูกจักหน่อยจ้ะ <coughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนกาแฟแม่ต่ายก็จะเอาใส่ถุงกระดาษ ใส่ในถุงกระดาษนี่เนาะจ้ะ เพราะว่าจะได้เก็บความร้อน แล้วก็เพื่อเอากระดาษอันนี้ไปนำ เพื่อเราจะได้ใช้เป็นแนวอื่น เป็นผลประโยชน์อิหยังซี้เนาะจ้ะ นะคะ นี่ก็เป็นกาแฟอยู่ในนี้นี่เป็นแซนด์วิชอันนี้ก็เป็นขวดน้ำนะจ๊ะ ก็จะได้ออกไป แล้วก็จะได้เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดาษห้องน้ำไปนำเพราะว่ามันพวกหนูจะเข้าไปในป่าแม่นบ่ล่ะ ไปศึกษาต้นไม้ไปศึกษาเขาเรียกว่าหยังสัตว์แมลงอิหยังจั่งซี้น่ะ นำครูแล้วก็จะไปดู มีสัตว์ป่าอิหยังนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันจะบ่มีห้องน้ำเราก็เอากระดาษไปเพื่ออิหยังฉุกเฉินจั่งซี้เนาะจ้ะก็ ประมาณนี้จ้า สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนแล้ว หนาวหนาวมื้อนี้หนาวคักหนาวแน่พี่น้อง
Hon kommer väl. Undrar vilken väg hon cyklar då så är det. Vadå? Jag undrar vilken väg du cyklar. Säkert. Ja.
Börja med att fylla vita baljor med vatten så att de är redo.
På våren och salamandrar på våren. Det är lite ett urval av djur man kan hitta.
Jonas, ska vi följa en flickvän då här?
Ja, och morsans fångst på huvudet på. Då skulle vi nästan gått upp och ätit lunch. Eller ätit våra mackor.
Mm.
Det är morsans, ja.
Det går vi och sen.
Alltså, ja, man kan ju ha alla möjliga hemska saker som tjuvstikar och blickar och ja, och sen jag tänker att man blir humör. På det. För vad är det farligaste att vara ute i naturen och
Men är det här?